สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้ยายแพรก็สิพามาแซ่บอีกแล้วค่ะ มื้อนี้ได้เมนูอ่อมไก่จ้ะพี่น้องจ้า วิธีเฮ็ดของยายแพรก็ง่ายๆ นิดเดียวค่ะ เตรียมวัตถุดิบครบแล้วเนาะค่ะ ทั้งผัก ทั้งไก่ ไก่บ่แม่นเนื้อไก่เด้พี่น้อง เป็นโครงไก่เด้อค่ะ มื้อนี้อ่อมโครงไก่พี่น้อง มาเบิ่งวิธีเฮ็ดของยายแพรเลยจ้า ตั้งหม้อนะคะ เอาไก่ที่เฮาสับเป็นชิ้นๆ ลงไปเลยจ้า จะคั่วไก่ก่อนค่ะ พร้อมกับเครื่องที่เฮาตำไว้จ้ะ มื้อนี้สิมีพริกสด แล้วก็หัวหอม แล้วก็ตะไคร้จ้ะ ที่ยายแพรตำเตรียมไว้แล้ว เฮาจะเอามาลงใส่กับไก่จ้ะ แล้วก็คั่วเด้พี่น้อง คั่วให้ไก่สุกสักพักเนาะค่ะ มื้อนี้อ่อมก็สิมีใส่ฟัก แล้วก็ใส่ผักกาดขาว แล้วก็ต้นหอม แล้วก็ผักอีตู่จ้าเพื่อนๆ คั่วไปจักพักก่อนจ้ะ ให้ไก่มันแบบว่าโดนความร้อนแล้วก็สุกๆ แหน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ วิธีเฮ็ดอ่อมไก่ง่ายนิดเดียว ผู้ใดบ่มักโครงก็ใส่เนื้อไก่เด้อค่ะ ทีนี้ยายแพรจะปรุงรสจ้ะ ปรุงรสเด้อพี่น้อง ตามด้วยชูรสจ้ะ ชูรสแล้วก็รสดีพี่น้อง น้ำปลาร้า น้ำปลาเนาะค่ะ เครื่องปรุงรสก็ได้ ใส่ลูกโดดไปเลย เพราะว่าอ่อมไก่มันก็ เฮาคั่วไก่สุกแล้ว ผักน่ะมันก็บ่ได้สุกยากเนาะพี่น้อง ยายแพรอยากให้บักพริกมันสุกค่ะ มันจั่งกินแซ่บ ลูกโดด เมื่อกี้ยายแพรก็ใส่น้ำปลาร้าลงไปแล้วค่ะ น้ำปลาร้าขวด แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาเด้อพี่น้อง ถ้าอยากให้เข้มข้นอยากนัวนี่เหยาะเกลือเด้อค่ะ เหยาะเกลือจักหน่อย เครื่องปรุงรสก็ใส่แล้วเนาะค่ะ ตามที่เห็นนั่นล่ะค่ะ ก็สิมีรสดี ชูรส แค่นั้นค่ะ น้ำปลาร้า น้ำปลา ยายแพรจะเอาฟักเนาะค่ะ ฟักเอามาใส่ ฟักลูกหนึ่ง มื้อคืนนี้ยายแพรได้เฮ็ดแล้วเคิ่งหนึ่ง แกงปลากระป๋อง แกงส้มปลากระป๋องให้พ่อบ้าน ก็เหลืออยู่เคิ่งหน่วยนะพี่น้อง ก็เลยสิเอามาใส่อ่อมไก่ค่ะ ที่เห็นเหลืองๆ นั่นก็คือหน่อไม้จ้ะพี่น้องจ้า ใส่ฟักลงไปแล้วก็ปิดฝาไว้เนาะค่ะ มาเปิดฝาอีกที จะใส่ผักกาดขาวจ้ะพี่น้อง ผักกาดขาวที่เราเตรียมล้างทำความสะอาดไว้เรียบร้อยแล้ว กับต้นหอมจ้ะ นี่ ตุ้มลงไปเลยจ้ะ ไอ้ที่เต็มหม้อนี่เดี๋ยวมันก็ยุบลงเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ตามด้วยพริกขี้หนู ห้าหกเม็ดนี่ล่ะค่ะ ปิดฝาไว้พี่น้อง เปิดอีกที อื้อหือ เป็นตาแซ่บคัก พู้น หอมฮวนเลยพี่น้องเอ้ย หอมฮวย พู้นน่ะ นี่ค่ะ ผักมันก็บ่ได้สุกยากพี่น้อง มันยอบลงก็สิได้ประมาณนี้ค่ะ ตามด้วยนางเอกพี่น้อง ผักอีตู่จ้ะ ใบแมงลัก เขียนลงไปเลยค่ะ ทีนี้ก็คนๆ จักหน่อย ผู้ใดบ่มักโครงไก่ก็ใส่เป็นเนื้อไก่ก็ได้เด้อค่ะพี่น้องจ๋า ยายแพรนี่ชอบเด้อพี่น้อง โครงไก่นี่ ราคาก็ถูก แซ่บก็แซ่บ มันได้แห่นได้แทะเนาะพี่น้อง นี่ค่ะ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องจ๋า อ่อมไก่มื้อนี้กับข้าวเหนียวเข้ากันคักพี่น้อง ข้าวเหนียวก็นึ่งสุกเรียบร้อยแล้วค่ะ ยายแพรจะซิมเบิ่ง อย่างคักพี่น้องเอ้ย มาเด้อ มากินข้าวแซ่บๆ นำกันจ้ะ คลิปนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้จ้ะ สวัสดีจ้า